สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมบุญรักษ์ คลองมิ่งครับวันนี้ นำท่านมา รู้จักกับ สวนตามความฝันโคราชนะครับ ซึ่งเป็นแห่งที่สอง ในแห่งที่สองจุดนี้นะครับเป็นที่ที่ผม ได้เช่านะครับ ผมบุญรักษ์ คลองมิ่งนะครับได้เช่าจาก ท่านผอ.ไพรัตน์และก็ คุณนายสวัยนะครับศรีพลัง ซึ่งท่านไพรัตน์ก็เกษียณแล้วนะครับเกษียณพร้อมกัน ก็ จำนวน4ไร่นะครับในจุดนี้ หลักๆก็จะเน้นการปลูกมะนาวนะครับ ก็จะมีมะนาวทูนเกล้านะครับ แล้วก็กล้วย นะ นอกจากนั้นก็ยังมี พวกยางล้อนะครับล้อรถตะเกียกไก่เนี่ยตั้งใจว่าจะปลูก มะเดื่อฝรั่งนะก็ยังไม่ได้ปลูกครับทีนี้เรามาดูมะนาวนะครับ พื้นที่นี้จะลึกยาวเข้าไปโน้นนะครับข้างในนะ ในจุดนี้ท่านไพรัตน์ท่านก็เพิ่งถมนะครับเอาดินมาลงเพื่อที่จะปลูกต้นไม้อะไรต่างๆก็อยู่กันแบบ พี่แบบน้องนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน วันไหนผมไป ออกนอกพื้นที่นะท่านไพรัตน์ท่านก็จะดูแล สวนดูอะไรให้นะครับ ก็เป็นความเอื้อทอนซึ่งกันและกันนี่คือมะนาวแป้นพิจิตรนะครับ แป้นพิจิตรเนี่ยหลายท่านอาจจะมองว่ามันเป็นมะนาวที่น้ำมีเปลือกหนานะ แต่โดยหลักความจริงแล้วแป้นพิจิตรเนี่ยนะครับถ้าเรา ถึงเขาจะเปลือกหนาก็จริงแต่ว่าลูกใหญ่ๆนะถ้าเป็นลูกใหญ่อย่างนี้นะครับเนี่ย น้ำเขาก็จะเยอะนะแล้วถ้าเราเก็บไว้ให้เขาลืมต้นหน่อยน้ำก็จะเยอะที่สำคัญแป้นพิจิตรจะดีอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะทนต่อ โรคต่างๆนะครับพวกแคงเกอร์อะไรต่างๆก็จะไม่มี แต่ก็ออกดอกออกผลทั้งปีเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นถ้าเราปลูกไว้ไม่เยอะนะผมว่าแป้นพิจิตรนี้จะ ดีที่สุดอะนะถ้าเป็นพวกแป้นลำไพเปลือกบางก็จริงแต่ว่าใช้ยาเยอะนะครับ ตอนนี้แคงเกอร์เนี่ยผมยังไม่เห็นยาตัวไหนที่จะ กำจัดเขาได้เลยนะครับนอกจากสารเคมีนะเพราะนั้นก็ ฝากท่านโดยภาพรวมตรงนี้นะครับทีนี้เรามาดูหม่อนนะครับ ผมพาท่านเดินเข้าไปข้างในเลยนะครับ หม่อนนี้ปลูกปี59นะครับนะ อันนี้เป็นพันธุ์กำแพงแสน1 2 หรือ 3ก็จำไม่ได้แต่ว่าเยอะมากดกมากนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยลูกก็จะดกมากนะและอร่อยด้วยนะครับหวานด้วย เนี่ย เต็มเลยนะครับ2ต้นนะปลูกไว้ประมาณ 7-8 ต้นนะครับก็ได้กินกันอย่าง เต็มที่เลยทีนี้เรามาดูด้านในนะครับอันนี้จะเป็นทางเดินเข้าไปสวนนะครับ พื้นที่4ไร่นี่หลักๆนะครับ อย่างที่ผมได้นำเรียนแล้วข้างต้น เอาเดินเร็วๆเลยนะครับ ตอนนี้3 นาทีแล้ว ขึ้นเร็วนี่ยาวสุดนั่นแหละครับสุดนั่นแหละนะต้นมะพร้าว ทีนี้ผมจะพาท่านเดิน ลัดจะไปตรงนี้เลย นะครับ นี่ไม่ใช่ข้าวนะครับเป็นหญ้านะ ปีที่แล้วก็ทำนาแต่ไม่ได้ผล หญ้าเยอะด้วยนะครับ เกษตรกรนี้จะ ยากนะครับว่าไปแล้วทำยากมากนะ ทุกสิ่งทุกอย่างทำยากหมดโดยเฉพาะเรื่องงานเกษตร บางทีทำแล้วไม่มีราคาอีกอะไรอีกเนี้ยนะ เป็นเรื่องที่ลำบากมากเพราะฉะนั้น เด็กรุ่นใหม่น้อยคนที่จะลงเกษตรนะครับ ก็จะมีคนผู้สูงวัยผู้อะไรต่างๆเนี้ยทีนี้เรา ในจุดนี้นะครับหลักๆผมปลูกมะนาวนะครับ มะนาวแป้นพิจิตรจะเป็นหลัก แล้วตอนนี้ก็เอากล้วยมาลงนะครับกล้วยตรงกลางเนี่ยนะหลายสายพันธุ์เลย ส่วนมากก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า ตรงนี้ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูนะครับตอนนี้เริ่มลงแล้ว ผมตั้งใจว่าจะลงฝรั่งกิมจูสัก200ต้น สับกลางระหว่างมะนาวนะครับ แล้วก็จะมีกล้วยอยู่ตรงกลาง ช่วงแรกๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าปลูก ลักษณะอย่างเนี้ยนะกลัวเขาจะบังกันนะ ภาษาลาวเรียกว่าหงำกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมลองดูแล้ว ถ้าเราแต่งใบนะครับ แต่งลำต้นแต่งอะไรต่างนี้จะไม่มี ไม่บังกันเลยนะครับใช้ได้เลยดีด้วยนะครับ เนี่ย ท่านดูตรงนี้นะครับ มะนาวนี้ไม่ได้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับไม่มีปุ๋ยเคมีเลย ผมจะใช้มูลไส้เดือนแล้วก็พวก มูลสัตว์ก็คือมูลขี้วัวนี่แหละนะครับ เอามาใส่เอามาตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ปลูกปี58เนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้ลงปุ๋ยเลย นี่นะครับ ต้นหญ้าก็เยอะนะแต่หญ้านี้ไม่ใช่ปัญหาหรอกเดี๋ยวก็ตัด เดี๋ยววันที่ พรุ่งนี้นะครับนะพรุ่งนี้ก็ว่าจะตัดหญ้าบางส่วนเพราะวันที่25นี้จะมีการอบรม เรื่องการใช้สมาร์ทโฟนนะครับ โดยทีมงานดีแทคเน็ตอาสาเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจอยากจะอบรม ก็เชิญนะครับมาเรียนรู้ว่า โทรศัพท์ที่เราซื้อมาราคา 20,000 30,000 เนี่ยเราใช้คุ้มค่าไหม เราใช้โทรออกรับสาย เล่นไลน์แค่นั้นเหรอมันมีอะไรอีกหลายอย่างนะครับ เพราะนั้นท่านไปได้ที่สวนตามความฝันนะครับไม่เสียค่าใช้จ่าย ทีนี้ผมก็พาท่านเดินไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูเรื่อยๆนะดูมะนาวอันนี้ตัดหญ้าแล้ว อันนี้กล้วยนี้ปลูก3ต้นนะครับ ผมได้แนวคิดมาจาก พี่คนหนึ่งนะครับโชควิเชียรนะแกบอกว่ามีที่น้อยก็ปลูก3ต้นเลยนะเขาจะออกเครือเขาเอง รับรองไม่เบียดกันว่างั้นก็ลองดูนะครับ ก็ทดลองดู นี่ครับมะนาวเช้านี้เพิ่งรดน้ำไปนะครับ นะรดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับรดน้ำแล้ว ตักรดเลยเพราะว่าเคยทำสายไว้น้ำไปแล้วนะ จ้างเขามาตักก็ตัดหญ้า ตัดทั้งหญ้าตัดทั้งสายพังหมดเลย ทีนี้เรามาดูด้านหลังบ้างมาดูกล้วยครับ กล้วยก็น่าปลูกแต่ตอนนี้เห็นว่ากล้วยราคาไม่มีอีกแล้วราคาตกอีกแล้วนะ เป็นซะอย่างนี้แหละประเทศไทยเราแต่ก็ ต้องทำไปอ่ะเนาะประเทศไหนคงเหมือนกันแหละ บ่นไปก็เท่านั้นทำไป เพราะว่า จริงๆแล้วเราก็สู้พ่อค้าคนกลางไม่ได้หรอกเราทำอะไรนะครับมันยากมาก เพราะว่าเราไม่มีการประกันราคาเราก็ทำแบบตามมีตามเกิด ทำด้วยใจรักอยากจะทำนะ ก็สู้กันไปนะครับก็ขอบคุณทุกๆท่าน หลายท่านนะครับที่เข้าไปเยือนสวนตามความฝันเมื่อวานนี้ก็มาหลายคณะ ทั้งน้องสันติเหินฟ้าทั้งท่านผอ.จาก พระทองคำนะครับเข้ามาอุดหนุนไส้เดือนอะไรต่างๆมากมาย วันนี้คงจะคุยกับทุกท่านนำเรียนทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ นะดูมะนาวอะไรต่างๆดูกล้วยนะครับกล้วยเครือใหญ่ๆเลยครับ ต้นดูลำต้นกันแล้วกันนะ ขอบคุณทุกท่านครับผมบุรักษ์ คองมิ่งครับ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ ท่านใดอยากจะเข้าไปเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ การปลูกมะนาวหรือปลูกหม่อนหรือกล้วยอะไรแล้วแต่ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 081 878 7089 081 8787 0 081 878 7089 เอาช้าๆ ที่ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งกระโดน หมู่ 9 ตำบลศรีมุมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเห็นไหมครับ พอตัดหญ้าแล้วก็สวยอย่างนี้แหละเนาะ แต่ก็โอ้ยก็จะได้แต่ละอย่างละอย่างเอา ไม่บ่นครับขอบคุณครับบุญรักของมิ่งครับย้ำโทรศัพท์ 081 878 7089 ว่างๆเข้าไป เยี่ยมเยียนกันครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ